ปากคมและจิกหนีบสองตาวาวมองสาวชอบใจ
อ้าวยามมันคุยเกียร์หา
อาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ตีปีกแล้วบินไป โยกสันไว้สะบัดหางไปมาเอ้าโยกสันไว้สะบัดหางไปมา
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านเลยนะคะ
ขอวิดีโอหน่อยค่ะ มาคุณนกกระจิบมาเป็นตาสายเอวเก่ง <laughs> มา เอเอา
กะ
เอกเอกอีเอกเอกอีเอกเอกอีเอก เอกเอกอีเอกเอกอีเอกเอกอีเอก ไก่ที่บ้านฉันมันขันได้ไพเราะดีไอ้โต้งนั้นมันหล่อจัง เสียงมันดังไพเราะเข้าที ปากคมและจิกตีบสองตาวาวมองสาวชอบใจ ยามมันคุยเกียหา อาหารมารอเลี้ยงร่างกาย ตีปีกแล้วบินไป โยกสันไว้สะบัดหางไปมา โยกสันไว้สะบัดหางไปมา ปิ๊บ ปิ๊บ กลับหลังพอยังเนี่ย ผ่านไหม ผ่าน